รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อืมอ่ะหยิบ
Good morning from Chantaburi. Today the weather is very cold. I woke up very early in the morning. The weather, sea, and my feelings makes me feel blissful. Thank you, yoga, for being with me all the times.
อ่ะเอาเลย action
YOGA in Love by the pool.
โอเคพร้อมไหม วันนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย โอเค
พี่เปิ้ลรู้ป่าวว่าพี่บุ๋มเนี่ยเขาจะดูแลติ๊กตลอดเวลาเลยผมเสื้อ
จันทบุรี
พี่เปิ้ลเนี่ยมันมีเรื่องอะไรพูดปะเราอยู่ที่ไหน เป็นไปได้เจ๊ โหยไม่ได้ดูให้แบบว่าดูแบบ
คู่เสื้อมันลังจักรแหล
เราเรียกความบังเอิญหลายๆอย่างนะคะว่าเป็นความตั้งใจบางทีเราอาจจะ ไม่ได้บังเอิญแต่เราตั้งใจที่จะทำมันค่ะ วันนี้ก็ เขียนไดอารี่ เราก็บังเอิญอยากจะฝึกโยคะในระหว่างที่เรากำลังเขียนไดอารี่อยู่นะคะก็เลยทำท่านอนง่ายๆค่ะท่าแรกเราเหยียดขาข้างซ้ายตรงวางลงที่พื้นก่อนกระดกเท้าซ้ายไว้มือซ้ายวางที่ต้นขาข้างซ้ายงอเข่าขวาขึ้นมาค่ะใช้3นิ้วนะคะชี้กลางโป้งเกี่ยวในหัวแม่เท้าข้างขวาแล้วเตะขาข้างขวาขึ้น เตะแล้วนะคะตรงนี้จะยืดด้านหลังของขาแล้วใช้ลมหายใจเข้าพอหายใจออกค่ะเขมวท้องนะคะยกลำตัวขึ้นไปให้หน้าแข้งแล้วดึงให้หน้าแข้งนะคะใกล้กับจมูกเรามากที่สุด แล้วค่อยลดลำตัวลงค่ะค้างไว้สักครู่หนึ่งเราค่อยๆเปิดขาเปิดเข่าด้านข้างนะคะข้างขวาก่อนยืดสะโพกค่ะบริหารข้อต่อกระดูกสะโพกศีรษะหมุนไปทางด้านซ้าย หลังจากนั้นเราก็ใช้มือซ้ายนะคะจับที่ขอบเท้าข้างขวาด้านนิ้วก้อยแล้วก็บิดลำตัวไปอีกทิศทางหนึ่งค่ะไปทางด้านซ้ายก่อน สลับข้างนะคะ เราก็หมุนศีรษะมองไปที่ไหล่ขวาแล้วหลังจากนั้นเราก็สลับข้างกัน หลังจากนั้นเราก็ทำท่าต่อไปนะคะท่าขับลมไล่ลมเหยียดขาข้างซ้ายตรงงอเข่าขึ้นมาประสานนิ้วมือทั้ง10ค่ะที่หน้าแข้งข้างขวาแล้วดึงเข้ามา ดึงเข้ามาให้เข่าใกล้กับไหล่ขวานะคะ นวดท้องทางด้านขวากระตุ้นการทำงานอวัยวะภายในช่องท้อง หลังจากนั้นก็บิดลำตัวค่ะ เปิดมือขวาไปด้านขวา ใช้มือซ้ายปัดเข่าขวาไปทางด้านซ้าย ท่าสุดท้ายวันนี้นะคะ Threading the needles หรือว่าลอยด้ายสู่รูเข็ม เราชันเข่าไว้ก่อน งอเข่าข้างขวาวางข้อเท้าขวาไว้บนหัวเข่าข้างซ้าย ประสานนิ้วมือทั้ง10นะคะ สอดมือขวาเข้าไปรูตรงกลางแล้วประสานนิ้วมือทั้ง10ที่หน้าแข้งของขาซ้าย แล้วดึงเข้ามาค่ะ ดึงไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ค้างไว้สักประมาณ5ลมหายใจ แล้วเราก็ปิดท้ายด้วยการพันขา ขาขวาบนขาซ้าย เป็นขาแบบอีเกิล รัดยืดข้อต่อต่างๆของร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อหัวเข่า ข้อเท้านะคะ แล้วก็เราค่อยๆปัดเข่าทั้งสองข้างไปด้านซ้าย ศีรษะหมุนไปทางด้านขวา แล้วเราก็ทำสลับข้างค่ะ อย่าลืมนะคะว่าโยคะเล่นได้ทุกที่ค่ะ แม้กระทั่งเวลาที่เรามาทะเลอยู่ข้างๆสระว่ายน้ำ หรือเวลาที่เรากำลังเขียนไดอารี่ค่ะ
แล้วนี่เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่จันทบุรีค่ะ
ทำไมเราถึงมาที่นี่อะ
เรามาถ่ายแนนค่ะ